ทำไมผู้ชายใส่สติกเกอร์นี้แล้วมันดูน่ารักมากเลยอะทุกคน
ชอบคนดูอะ
รู้แล้วสัตว์อุ้ย นี่คนนี้ ฉันเจอแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ทุกคนเรามาดูของอัปเดตจากทาง Free Fire กันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน 8 ทีการันตีคอลเลกชันนักลอบสังหารนะคะทุกคนกับแพ็คเสรีภาพที่ถูกทอดทิ้ง and ท่าทางลัทธิบ้าสังหารนะคะทุกคนเราเข้าไปดูกิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 18 มีนาคมนะคะทุกคนนี่ก็เข้ามาที่หน้า Lucky Royale ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกัน ทุกคน 299 เพชรนะคะ ต่อไปทุกคน มีท่าเต้นด้วยนะคะทุกคน โอเค ทุกคนก็ไปสุ่มกันได้นะคะ 8 ทีการันตีนะคะ กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ 6 มีนาถึงวันที่ 18 มีนาคมนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ พบกับอุ๋มอิ๋มอีกแล้วนะคะ ทุกคนอยู่กับคลิปส่องวัยรุ่น Free Fire EP ที่ 6 แล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่ากระแสนี่คือมามากๆ เพราะว่าคนแท็กเข้ามาเยอะมากๆอิ๋มบอกแล้วนะว่าให้แท็กผู้หญิงมาบ้างอย่าแท็กผู้ชายมาเยอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าอิ๋มแบบเฮ้ยเลือกเอาแต่ผู้ชายมาออกอะไรอย่างงี้นะคะ คืออิ๋มให้น้องๆคือแท็กมานะว่าอยากให้เปิดวาร์ปใครผู้หญิงอะไรอย่างงี้ก็แท็กผู้หญิงมาบ้างก็ได้นะคะทุกคนคือแต่ละคนนี่คือแท็กมาแบบมีแต่ผู้ชายแล้วก็แบบก็น่ารักด้วยอะไรอย่างงี้นะทุกคน <laughs> โอเค ทุกคนก็ก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อิมด้วยนะทุกคนอยากให้อิมเปิดวาร์ปใครก็อย่าลืมแท็กมานะคะ TikTok อยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คือคนแท็กเข้ามาจนอิมไม่รู้จะดูของใครก่อน <laughs> ถ้าเกิดได้ข้ามของใครไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนคนแท็กเข้ามาเยอะมาก แคปชั่นคิดดีไม่ได้เลยอะอุ๊ย นะฮะ <laughs> พูดไม่ออกแล้ว เนี่ยแคปชั่นแต่ละคนอะ เด็กสมัยนี้แคปชั่นแบบ คนนี้ เอาใหม่เอาใหม่ คนนี้ <coughs> แต่ว่าก็หน้าตาดีทุกคนนั่นแหละที่
น้องปลาทูน้องปลาทู
ชุดลูกเสืออะไรเหรอครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้อิ่มขอรวมเลยแล้วกันนะทุกคนไม่แบ่งหญิงแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ <coughs> น้องคะใส่ชุดลูกเสือเนี่ย
อ๋อ
ไม่อยากเล่นวะไม่อยากเล่น เอาไว้เอาไว้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาว่านี่อันนี้เกินไม่เอาแล้วไม่เล่นละเขินอยู่ น้องปลาทูน้องปลาทู
คืออยู่ไม่กล้าเล่นมันดูไอ้นั่นเกินไม่เอาไม่เอาทุกคน
ครับขอรักเธอนะครับ
น้ำท่อมอร่อยสุดแค่นั้น
สวัสดีครับ ชื่อคารินนะครับ ชอบคนดูอ่ะ
รู้แล้วสัตว์อุ้ย เอ้ย
สวัสดีครับหมอแบงค์หล่อเข้มอบอุ่น
คารินครับ ทำไมสี่คนนี้มัน damage รุนแรงจังวะ แต่ชอบคารินอะ คารินนะคาริน อ่า เดี๋ยวนะ พ่อหนุ่มกล้ามทอง ดูแคปชั่นดิ แคปชั่นมันเดี๋ยว อ่ะ ต่อไปนะคะทุกคน โห คนหนุ่มกล้ามทองอีกแล้วฮะ อ้า คนที่สี่ คนที่สี่น่ารัก น่ารักทุกคนอะเอาจริงๆ ไปหยุดไปแคปเอานะว่าชื่อเฟซอะไรทุกคน เปิดวาร์ปไปแล้ว
ปากรอฉันเลิกให้แล้วไม่สู้ไม่มีไม่เป็นไรแต่ปากเธอฉันก็อยู่ตอนแต่งเพลงสมาธิต้องใช้อย่าเพิ่งทักกันมาได้ไหมเธอ
เป็นอะไรกับนักแข่งวะเนี่ย
รักเธอจริงกันแล้ว
<coughs> ทำไมต้องไอหลายรอบแล้ว เหมือนเคยเปิดไปแล้วอ๋อเคยแล้วคลิปนี้เปิดไปแล้ว ดูแคปชั่นเขา อุ้ยคนนี้ เปิดไปแล้วน่ารักเหมือนเดิมนะคะอุ้ย แต่แข่งนะแข่ง มีคนบอกคอมเมนต์ว่าพี่อิ๋มเปิดวาร์ปนักแข่งอีโวตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออิ๋มไม่ค่อยรู้ว่ามีใครบ้างอุ้ยอันนี้ก็เห็นว่าอีโวตเหมือนกัน อายุ15เหรอ ปดุมกาทอง อันนี้ก็น่าจะเป็นนักแข่งเหมือนกันนะคะ ทำไมผู้ชายใส่สติกเกอร์นี้แล้วมันดูน่ารักมากเลยอะทุกคน ชุดลูกเสืออีกแล้ว โอ้ my god เขาบอกมาสี่อย่ากลับแปดทุกคน ทำไมเด็กอาชีวะหน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ทุกคนนี่ไม่เห็นของผู้หญิงเลยอะแท็กของผู้หญิงมาหน่อยแท็กผู้หญิงมาบ้างทุกคนแท็กผู้หญิง นี่คนนี้ ฉันเจอแล้วเดี๋ยว แคป แก เดี๋ยวอันนี้จริงหรือยังไง เดี๋ยว
ยังไม่มีใครให้จอง อยากตื่นมาเจอตอนเช้าตรู่อยากเดินกับเธ
ละลายวะ โอเคทุกคนเดี๋ยว EP นี้ก็จบเท่านี้นะคะ EP หน้าขอเป็นผู้หญิงมาบ้างนะทุกคนแท็กมาได้เลยนะคะพี่อิ๋มจะเปิดวาร์ปฝั่งผู้หญิงบ้างนะมีแต่คนเม้นต์มาแบบเฮ้ยพี่ทำไมมีแต่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอิ๋มก็อยากเปิดวาร์ปผู้หญิงนะแต่น้องๆไม่แท็กมาก็ไปกดติดตาม TikTok อิ๋มได้นะคะทุกคนนี่เลยเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Umim Channel กันด้วยนะทุกคนเดี๋ยว EP หน้าเป็นใครที่อิ๋มจะมาเปิดวาร์ปอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย